สวัสดีครับช่อง suanoi monggonnoi ผมพาทุกท่านมาฟังเสียงนก ร้องตอนเย็นๆครับตอนโพล้เพล้มืดมืด มีทั้งเสียงนกกระเหว่า นกกระปูด มีเสียงนกกระเหว่าครับ บรรยากาศยามเย็น ท้องฟ้า สีส้มสวยครับ เสียงนกกระปูด เสียงนกกระเหว่าครับเสียงนก สำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกท่านไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาชมคลิปของช่อง suanoi monggonnoi อย่างไรก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง suanoi monggonnoi ด้วยนะครับ สวัสดีครับ